สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม XForce Gamer ก็จะมาสอนการเปลี่ยน Theme Google Chrome แบบ Windows สิบเอ็ด นะครับ ให้ละเอียด ให้ที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับผม มา เข้า Chrome เข้า Google อ่ะ Google อะไรก็ได้อ่าแล้วก็เข้าเว็บนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็เลือกรูปภาพเลยนะครับ มาตรงที่ Image Choose Image ผมเลือกรูปเดิมเลยนะเออ ให้เหมือนคลิปที่แล้วเลย ปึ๊บ Choose Image ไปเรื่อยๆไป ไปเรื่อยๆไป ไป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  นี่ปั๊บ อ่าพอได้มาแล้ว ให้รูปเดิมนะ อันนี้มันจะเชื่อมกัน ถ้าไม่เชื่อมก็เป็นเพราะว่าอัตราส่วนใช่ อัตราส่วนมันจะเป็น สิบหกต่อเก้า ในเมื่อรูปนี้ สิบหกต่อเก้า ก็คือมันก็จะ สิบหกต่อเก้า พอดี แต่บางรูปมันจะไม่ไม่ สิบหกต่อเก้า ก็น่าจะต้อง ทำใจหน่อยนะ กด Pack and Install ไป มาพอได้แล้วปุ๊บ กด save เพจไปแล้วแหละอันเดิม จะได้ไฟล์นี้ ได้ยัง <laughs> เฮ้ยเน็ต เอาเป็นว่ามา อ่ะได้แล้ว มากดจุดสามจุดเครื่องมือเพิ่มเติมและส่วนขยายเห็นเนาะ ไปอย่าลืมเปิดตรงนี้ ลากเข้ามา กดเพิ่ม Theme ไป ปิดไปนี่ปิดไป อ่ะได้ยัง ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะหูไม่ต่อกันได้ต้อง เอฟ สิบเอ็ด ป่ะเออ นะได้แล้วเนาะ เออ เออหลายคนถามว่าเอาออกยังไง เอาออกอย่างนี้ กดจุดสามจุด ตั้งค่า ลักษณะที่ปรากฏ กดปุ่มนี้ รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้น ปึ๊บ อ่าโอเคนะ ไม่ข้องใจอะไรกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีคำถามก็ถามได้นะถ้าถ้าถ้าผมรู้ผมตอบ และแน่นอนถ้าผมรู้ผมตอบชัวร์ๆเลย แต่ถ้าผมไม่รู้ก็ ขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ